จากนา3ไร่นะครับฉีด4ครั้งต้องตัวนี้ผมมาได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง6เกวียนผมชื่อชำเลืองบ้านอยู่สุพรรณบุรีนะครับอำเภอบางปะมานะครับจังหวัดสุพรรณผมทำนามาอยากจะพูดให้ฟังว่าเนี่ยผมใช้โฟทีกับบูสเตอร์เนี่ยครับ2ตัวนี้ผมใช้ฉีด4ครั้งผลผลิตจากนา3ไร่นะครับ3ไร่นะผมเคยได้3เกวียน4เกวียนเต็มที่เลยแต่พอผมมาใช้2ตัวนี้ผมมาได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง6เกวียน6ตันนะครับผมก็ดีแบบว่ามันก็น่าปลื้มใจแล้วครับว่าเนี่ยหลังที่ว่าใช้โปรตีนน้ำนาก็จากที่เคยใช้ปุ๋ยใช้ยามาก็3ไร่นี่ก็เคยใช้5ลูกนะครับแล้วพอมาใช้โฟทีแล้วก็ใช้บูสเตอร์นี้2ตัวนี้ลดต้นทุนลงไปจากที่ว่าปุ๋ยเคยใช้แล้วก็ใช้เหลือ3ลูกผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะครับก็อยากแนะนำอยากจะให้ชาวไร่ชาวนานะครับลองหันมาใช้ดูถ้าอยากได้อย่างผมนะอยากได้ผลผลิตอย่างผมลองดูลองมาใช้ดูครับเนี่ยครับ2ตัวเนี้ย